นารามาเที่ยวสวนสัตว์อีกแล้ว
เราเคยมาที่นี่นะติตอนที่เราไปคิวที่นี่
อ๋อตอนนั้นเธอเป็นตอนเธออยู่เป็นน้องน้องอหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็น้องน่ารักก็เคยมา เจ้าน้องน่ารักน้องน่ารักน้องหมาเราก็เคยมานะ
โอ้ น้องหมาเราไม่ได้มา
น้องหมาเขาหายไป น้องหมาตัวเล็กๆเขาหายไปแล้วก็มีน้องหมาตัวอ้วนๆมาใหม่ไง
อ๋อ อืมอืมอืมตอนนี้เธอเธอจะมาดูอะไรเนี่ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้
โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยไลออน
ตัว ใช่แล้วตัวตัวนี้ของปลอมไง
เหรอ
จริงๆ
แล้วนาราจะนาราวันนี้นาราจะขี่ช้างด้วยใช่ไหม
อะไร เราน่าจะกลัว ช้างนะ
เธอกลัวช้างเหรอ
จริงๆ
เธอเคยขี่ช้างไม่ใช่เหรอตอนเป็นอหนึ่งอ่ะ
ใช่ตอนอหนึ่งแล้วก็กลัวตอนปสามตอน ตอนปสาม
โอเคเดี๋ยวไปให้ยายจ๋าซื้อตั๋วกัน นาราตั๋วให้พี่เขาลูก
และของยายอันนึงไม่ใช่เหรอ
นี่ไงสามใบ
马车的乐趣，感受动物园的氛围和动物。每趟只需三百泰铢，您可以在这里购票。
นาราให้นาราดูยีราฟก่อนแม่ เขาไปดูยีราฟก่อนแม่
ตัวอะไรลูก ดูเฉยๆดูเฉย
ว้าวเขามาจากไหนเนี่ย นาราให้แครอทเขาไหม ทำไมล่ะ
นู่นนู่นนู่นนารา มี ดูซีบ้ายืนหลับดินารา <laughs> ซีบ้ายืนหลับ คุณโจ้ตรงนู้นเหรอ
จิงโจ้คือตัวอะไรลูก
ไปไป แกง
แคนการ
แกงกะลู
ู นาราตัวอะไรคะ กรุ๊ปหรือเปล่า ใช่กรุ๊ปไหม
สวอนปะ
สวอน มีสีอะไรบ้างลูก
สีดำกับสีขาว
สีขาวกับสีดำ เอ้ยแต่นี่ช้างของจริงไหมเนี่ยลูก ของปลอมเหรอ อ๋อ
ลาปะ
นารามาดูสิ เขาตัวตัวอะไรอะลูก รับลำลีเมอร์ เขาหลับอะลูก
พันกระรอก
เขาหลับอยู่
นี่ไปซีบ้ากัน อ่ะเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเดินวนรอบนึงก่อนแล้วเดี๋ยวไปขี่ นี่อนาราคาเมล
เฮ้ยนารา นาราพลิกเธอมาดูอะไร
ใช่ไหม
คาปิบาร่าหรือเปล่า
คาปิบาร่าจิงโจ้ไม่ใช่เหรอ จิงโจ้จิงโจ้แคระ
แท้จริงๆ
เขาคืออะไรนารา
จิงโจ้แต่ว่าเขาตัวเล็กมาก
ตัวเล็กมากเหรอ
หรือไม่ใช่ต้องไปดูนี่ไงเราไปดูชื่อสิ
ไปดูชื่อสิ มาล่า
อ๋อตัวบาล่า แต่เขานั่งเหมือนจิงโจ้เลยเนาะ อืมเหมือนจิงโจ้ อันนี้ก็จงหมูก็เหมือนจิงโจ้ โอ้แต่ว่า เออเหรอเออใช่ ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องกลัว ตัวเล็กนิดเดียวเองนะ กระจงหนู ตัวเล็กนิดเดียวเองเห็นไหม
ตัวเล็กมาก
ขาเล็กเล็ก
ตัวเล็กจังลูก
เออ ขาเล็กมากด้วย
ราคา นาราคักโคไดลูก ไปทางนู้นลูก
ไหนอ่ะโอเค
คอกโคได
โอ้นี่ไง จระเข้ที่
เราก่อนนารานั่งช้างที่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่เรานั่งที่พัทยา
ที่นี่
ไม่ใช่สวนเสือแล้วพัทยา แต่วันนี้พี่เสียงดังอะไม่ให้ฝันเลย อุ้ยอะไรนี่ตัวเบลอเลยอะไร
เขาอยู่ในน้ำไม่ต้องกลัวอยู่กับยาย นี่อยู่กับยายไม่ต้องกลัว
นี่นี่นี่
นี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาอยู่ข้างล่างนี่ไง
เบลอเลย
เห็นไหมป่ะไม่ต้องกลัว
เขานอนว้าว
ถ้าเราลงไปข้างล่างอะน่ากลัวลูกแต่อยู่บนนี้ไม่ต้องกลัว
ตัวเบเริ่มเลยลูก
เขาขึ้นมาไม่ได้
เขานอนเล่นน้ำกัน
ไม่ต้องกลัวมานั่งดูตรงนี้กับยายดูปลาตัวเล็กๆนี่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 มานั่งดูเห็นไหมเห็นนี่ปลาดูปลาเห็นไหมเห็นไหมเขากินปลาลูก
นาราปลาเต็มเลยลูก
เขามีปลากินเขากินปลา เห็นไหมตัวใหญ่ๆเห็นไหม มันลอยเกินกันเห็นไหม
นาราตัวนั้นตัวนอนนอนตัวเริ่มเลย
กูว่าเขาไม่ได้เลี้ยงให้เขามันกินหรอกกูว่าเขาเลี้ยงเพื่อให้ระบบน้ำมันนั่นมากกว่า
มันก็เป็นอาหารด้วยแหละ นะคนด้วยแหละให้เขาให้ซากไก่ด้วยแหละ
นารากลัวจระเข้ไหมลูก
ไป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 
ไม่
ไปไปดูป่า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 
ไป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 มามามีจูงจูง
ทำไมพี่เป็นพี่อสองไม่กลัวไปทุกอย่างเลยล่ะลูก
เมื่อก่อนเธอไม่กลัวนี่
ไหนหนูบอกเป็นพี่อสองก็หนูไม่กลัวแล้วไงนี่นี่ดาราดาราดูตรงนี้มาเล่นน้ำลูก
นารา ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่เขาอะเขากินน้ำ
เขาอาบน้ำลูกมันอาบน้ำอยู่นี่เห็นไหม
พี่จระเข้เขาอาบน้ำใช่ไหม
พุงมันใหญ่มากเลยเนาะ
เขาเพาะด้วยแหละ
เขาเล่นน้ำเหรอลูก เขาอาบน้ำเหรอแล้วนาราอาบน้ำมายัง อาบมาแล้วเนาะ อ๋อ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเขาอยู่ในน้ำลูกเราอยู่ข้างบนไม่ต้องกลัวลูก ไม่มีอะไรน่ากลัวลูก
ป่าลูกป่า
ไป เดินไปเดินไปกันเลยนะ
ไหน
ใหญ่มาก
ก็เพาะพันธุ์ด้วยอะโบ จระเข้ที่
ว้าว
ที่เยอะนะเพราะเขาเพาะพันธุ์วันนั้นอาจจะ รีวิวของเขา
เอ้า นาราร้อนเหรอ เอาพัดลมให้ฉันใช้ได้ไหมอ่ะ
ยังงอนงอนอยู่ มาแล้วอีกตัวมาแล้ว นอกกรงอ่ะ
อ่ะนี่อะไรลูก มีสองตัวเลยนะ
แต่ว่ามันเชื่องอะ
อุ้ยนาราตัวสีขาวสวยอ่ะเขาเขากลางปีกไอ้เขากลางอะไรนะเขาเรียกกลาง
你好，在这里你只需要五十泰铢就可以看见可爱的河马并喂它们。
แล้วติดแล้วใช่ไหม ยิปโป
ร้อนเหรอลูก
ร้อนเหงื่อเนี่ย ดูหน้าดูเหงื่อ
ขนาดมีพัดลมนะลูกเอ้ย ไปลูกไปดูอย่างอื่นดีกว่า ข้างหน้าจะข้างล่างน่าจะเป็นเต่ามั้งถ้าป้าป๊าจำไม่ผิด เป็นเต่าสุกาต้า
เพื่อนกับลูกมาถ้าจะถ่ายอ่ะเพราะว่ามาคิดเป็นตามจำนวนคน
นาราไปไหมลูกเอาไปเข้าไปลูกไปอ่ะฝากนี่ก่อน ไปเดินมามีไม่เข้าลูกมามีให้นาราเข้ากับป๊า มาเร็วลูก ไป นาราจะเอาไปให้ตัวไหนคะ นาราพัดลมให้ป๊าป๊าก่อนไหม เขาหลับเหรอ มันไปให้ตัวนู้นไหม
ไหนล่ะ
นี่ไงตัวนู้นเขานอนอยู่เขาเขาเดินอยู่
เขาหลับ
นาราลงระวังตกน้ำนะลูกนะ อ่ายื่นให้เขาอ่า เอาตะกร้ามาให้พ่อมา เธอยื่นให้เขา อ่ายื่นให้เขาเลย กล้าไหม
ตอนนี้เขาหายไปแล้ว
อ้าว เขาหนีอ่ะ
นู่น
เขาปูปูด้วยลูก
เขาอิ่มแล้ว
เขาอิ่มแล้วเหรอ ป่านาราเดินป่าพ่อไปเดินไปด้วย เนี่ยค่อยๆยื่นให้เขานะลูกนะเขาเขาเขา ไม่เดินไปเหรอเนี่ยเขากินอยู่เนี่ยนารา มามาพ่อพาไป เนี่ยนารายื่นยื่นให้เขาเร็ว เดี๋ยวรอพี่เขาออกมาก่อนอันเนี้ยนารายื่นให้พี่เขาเลย
แม่ให้ตัวนี้
โอเคโอเค
เขาหันมาแล้วนารายื่นเลยเร็วๆเขาหิวแล้ว อ่ะยื่นเข้าไปสิลูก เขาเคี้ยวอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวรอเคี้ยวก่อน อ่ะยื่นเลยลองดูสิเขาเอาไหมนารายื่นเร็ว
เขาเคี้ยวอยู่
เขาเคี้ยวอยู่เหรอเขาเคี้ยวช้าบอกเขาเคี้ยวเร็วๆนะ
เคี้ยวเร็ว
อ่ะเร็ว อ่ะลองป้อนสิคราวนี้ได้หรือยัง อ้าวระวังระวังชนระวังชน อ่ะตัวข้างในด้วยไหมให้ไปตัวข้างในด้วยไหม ข้างในมีตั้งสามตัวเนี่ยเห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหมข้างในเนี่ยลูกเขาเขารออยู่ เนี่ยอยู่ในกรงอ่ะไปเข้าไปดูสิ เขาจะกินไหม นี่นี่นารานี่ตัวนี้เขาหิวแล้ว ยื่นให้เขาเลย นี่ไงเขามาแล้วเขาเดินมาหาเราแล้วนาราให้เขาก่อน อ่าให้พี่ตัวนี้ก็ได้
เขาเคี้ยวของเราอยู่
งั้นฉันให้ตัวนู้นได้ไหมฉันมาขออันหนึ่งฉันจะให้ตัวนู้น
เอ้า ตรงนู้นล่ะ
ตัวนู้นเขาไม่เอาแล้วมาให้ทางนี้สิลูกเนี่ยเนี่ยตรงนี้เขารออยู่นะ อ่ะ ยื่นให้พี่เขาเลย
ไม่เอา
ทำไมล่ะเนี่ยเขาหิวเนี่ยเห็นไหมเขารอเขาเขากินหญ้าแล้ว
ดี
เห็นไหมเขากินแล้วลูก
หล่นนะ
เขาเคี้ยวหล่นเลยอ่ะให้เขาใหม่สิลูกเธอของเธอให้เขา อ่ะยื่นเลยยื่นเข้าไปใกล้ๆค่ะ เห็นไหมเขาหิว อ่ะเธอให้อีก เนี่ยเนี่ยเร็วๆเขาเขาเคี้ยวเร็วตัวนี้เขาหิว นี่ไงตัวนี้มาขอแล้วลูกนี่ตัวนี้มาขอแล้ว <laughs> นะตัวนั้นเขาขออีกแล้วนะนะนะตัวนั้นนะตัวนั้นเขาขออีกแล้วไปให้เขาเร็ว บอกเธอมากินเร็วๆฉันจะให้ อย่ายื่นยื่นไปเร็ว โอ้โหแล้วตัวนี้เขาขออีกไหมเนี่ยเขามานั่งรอเนี่ย ร้อนใช่ไหมน่ะฉันเปิดพัดลมให้ อ่ะตัวนั้นตัวนั้นหมดอีกแล้วลูก อ่ะอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายให้ตัวไหนให้ตัวนี้ไงตัวนี้ขออยู่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ยื่นให้เขา ไปหมดแล้วไปลูกไป ฉันถือตะกร้าให้เธอถือพัดลม
โอเค
ไปโก้ทางนี้ออกทางนี้ค่ะ ไปลูกเดินออกไปหามามี ทางออกอยู่นู่นครับลูก
ทะเลทรายซาฮารา
แกะบาบาร
ทวีปแอฟริกา
ี ทำไมคะ ให้ฉันอุ้มเหรอ ไทเกอร์ก็บิดขี้เกียจอะลูก
เขาโชว์
เขาโชว์เหรอ นาราเขาหลับหรือเปล่า เขาโชว์เหรอหรือว่าเขาเนี่ยเขากระดิกหางแล้ว เหมือนพี่ยูริมั้ย
อืม
ชอบพี่ยูริก็ชอบกระดิกหางนะลูก
เขาขยับหาง
อ๋อเป็นอหนึ่งเธอให้นะพ่อจำได้
ฮัลโหล
ว้าว
ว่าไง
นารา speak กับเขาหน่อยสิ Hello Hello Tiger ใช่ไหม
ฮัลโหล
Hello Lion
อะไรอ่ะ
Lion
ลิงสองตัวอะไรชื่อว่าอะไร
ป้าปาก็ไม่รู้สิ อ๋อเขาชื่อไลเกอร์ลูกเขาไม่ได้ lion
เขาชื่อไลเกอร์
เขาชื่อไลเกอร์
ไลเกอร์
ไลเกอร์
เสือโคร่งตัวเมียผสมกับสิงโต
สีขาวเราเราหาสีขาวอยู่เลย
อ๋อเธอจะหาสิงโตสีขาวเหรอ
ใช่
อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าไปดูสิ
อันนี้ก็สีขาวนะ
อืม
มีไลออนสีขาวด้วย มีหลายตัว
เห็นไหม เธอไม่ให้เหรอ นี่ใช่ไหมที่เธอตามหาอยู่สีขาว
ใช่ แต่ว่ามันเขาไม่กินน้ำหรอก
อันนี้ก็ไลเกอร์
เขายังไม่หิวน้ำไงลูก
อันนี้ไลเกอร์
นี่เขามองนาราด้วย เขาเขาอยากคุยกับ
ไลเกอร์
say hello กันนารา
ฮัลโหล
hello hello
ไลเกอร์
ป่ะป่ะป่ะนาราร้อนแล้ว ถ้านาราร้อนนาราจะไม่สบอารมณ์ใช่ไหม
เอาไม่มันหายไปไหนอ่ะ
เม่นมันเป็นตัวเม่น
ไม่จับนะลูกมันดีดนะ
ระวังมันสลัดขนแล้วโรคเม่นอ่ะ
เหมือนคาปิบาร่าเลยไหมลูกคาปิบาร่ามีขนใช่ไหม
มันเป็นตัวเม่นลูก
ไปลูกไปดูเต่าดีกว่า
มันน่า
เม่นหงอนแอฟริกา เต่าตัวเบ้อเริ่มเลยนะลูก
เหงื่อมันหยดลงที่ผมอะ
โอ้
ดูว่าเขาต้องโทษ
นกพิลิแกนลูก โอ้โห นี่ไงลูกนาราที่นาราตามหาจิงโจ้
เดี๋ยวเราหาตามหากินที่ตัวอย่าง
เราหาจิงโจ้ตัวใหญ่
นาราหาจิงโจ้ตัวใหญ่เหรอ
ใช่อันนี้ตัวเล็ก
แล้วดูตัวเล็กก่อนได้ไหมล่ะ
ไม่เมื่อกี้เราชี้ตรงยีราฟ
อ๋อ
ก็มีจิงโจ้ ตัวใหญ่ไง
แล้วตรงนั้นมีจิงโจ้ตัวใหญ่ไหมไปลองมาดูซิ นารามังกี้เล่นน้ำลูก
ร้อนเลย
มังกี้เขาเล่นน้ำได้ยังไงอะลูก
มันร้อนเลย
เอ้ย
โอ้ตัวนั้นน่ะแช่น้ำเลยลูก ไปละ
อะไรเขาฉีดนะ
เขามาหาเราแล้วตัวนี้ อืม
ตัวนี้เมื่อกี้เราเดินมาทีแล้ว มีน้ำหรือเปล่าลูกน้ำพอไหม เอาไหมได้แบบน้ำไหมน้ำเย็น เย็นหมดแล้วแม่ได้แบบให้ ได้ใส่มาเต็มกระป๋อง
ใช่จิงโจ้ที่หนูอยากเจอไหมลูก
ใช่ไหม
ใช่
นาราเอาอะไรคะ ซื้อไปยกแผงเลยก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 
หายากเกินที่กรุงเทพ ได้แล้วใช่ไหมลูกโป่งวิทยาศาสตร์เธอเนี่ย ขอบคุณแม่ยัง
ที่อย่างเงี้ยจับกรงได้ไม่กลัว
เธอไม่กลัวงูเหรอ อุ้ยชอบชอบจริงๆเลยงูเนี่ยเธอเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบจริงๆเลย
นารานู่นเขาเลื้อยอยู่ตรงนู้นข้างใน
อุ้ยนารางูสีอะไรเนี่ย yellow
น่ารัก
น่ารักงูน่ารักเหรอลูก ฉันกลัวงูอ่ะ
เต่ากระต่าย
ทำไมไม่ต้องกลัวเหรอ
แต่งูไม่กลัวนะเออ
กลัว
ที่แล้วอยู่ตรงนู้นเขาขยับ
โอ้ยกลัวกระต่ายกลัวยีราฟแต่ไม่กลัวงูลูก นี่นี่นี่เขานอนเขานอนอยู่นี่ใช่ไหมสีเหลือง ปาปาไปดูอย่างอื่นปาลูก งูน่ารักตรงนั้นเขาเลื้อยอยู่ลูก นาราเธอย่างรถมาใช่ไหม
ไปนั่งไปกับแม่เราอะไป
มามาไปซื้ออาหารปลาแป๊บนึง
นาราตัวใหญ่ไหม ยังไม่โดนเลย ต้องลงมาอีกหน่อยหนึ่งมั้ย คุณหนูร้อนใช่ไหมคะ
แก้มเธอแก้มเธอเป็นสีชมพูเลยเธอเห็นไหม
ร้อนใช่ไหม
ร้อนสิเนี่ย หน้าเนี่ยเหงื่อเต็มหน้า
หมามาแล้วค่ะ
หลบหลบหลบ
ขึ้นได้นะเธอ
ไม่เป็นไรแม่
ไปกับเขาก็ได้โบคันละเท่าไหร่คันนึงใช่ไหม
สามร้อย
เขาคิดไปคันใช่ไหมก็ขึ้นไปได้หมดใช่ไหม ถ่ายรูปกันนะ
โอ้ยระวังแม่
ดูกับป้า
มานั่งกับหมามีเหรอลูกร้อง
วันหยุดคนกรุงเทพมาเที่ยวกันเยอะ
ครับบ้านพวกผมไม่ได้มาหรอก บ้านผมอยู่ขอนแก่น
โอ้
ไม่มีตังค์ด้วย
โหแต่ขอนแก่นเขาบอกสวนสัตว์ใหญ่นี่ครับสวนสัตว์ขอนแก่น
โอ้ยมีแต่กวางนะนิดๆหน่อยๆนั่นนะ
เขาบอกมันมีสัตว์ตัวไหนตัวใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่ามันฮิตๆอยู่
บ่บ่ไม่ไม่เห็นมี ไปดูโชว์ได้ยังพี่
ดูหมดแล้วครับ <laughs> วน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 ชมอีกรอบหนึ่งแล้วกลับแล้ว
ได้ไงได้มาขี่ม้าดูก่อนเพื่อน
ใช่ครับ